นั่นแหละลูก
อบอบอีหลายยังลูก มันคือเป็นยังไงล่ะลูกอบ
น้องน้อย
อ่อนเออมาสอนลูกหน่อยอ่อนมุนอุดปุยเหรอ
มาแม่สิสอน
โอ้
น้องน้อย
เครียดเครียดเห็นแม่
เอาอบเบิ้ง
เดี๋ยวก่อนยาย
เครียดเห็นแม่พี่น้อง
สงสารปูเหมาะจัง
ว้าวอบอบกับพี่บัวเฮ็ดอีหยังกัน
มันลงหนูแป้ง
อ่ะแม่
ฮะ
โอ้เละเบิดแล้วแม่เอ้ย
ห่อขนมหมกแต่เฮ็ดแบบไรก็สร้างเขาเขาเฮ็ดไป
เออ
เขาอยากเฮ็ด
เออ
นี่ใบตองเอาหมูอบ เอาห่อเป็นบ่ <laughs> แซ่บขนาดเลยเอาห่อ
โอ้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 ท่าน้ำมันไอ้จังไหนยาสอนเบิ่งยา
นี่นี่นี่
อันดับแรกจังไหนอันดับแรกปั้นบ่อันดับแรกปั้นก่อนให้เขาปั้นก่อนแม่
เอาปั้นปั้นปั้นนี่นี่
บ้านเหมือนพี่บัวไหน
ปั้นดินเหนียวเลยปั้นดินเหนียวเล่น
เอาปั้นปั้นกลมๆอ่ะให้มันกลมๆ
มันดูนะ
ปั้นดินเหนียว
ย่าดู
เออกำอย่างนี้ปั้นกลมๆก่อน ปั้นดินเหนียวเคยปั้นไหม
เออปั้นดินเหนียวลูกเออปั้นกลมๆอ่ะ
นี่นี่ เอา
เออ
แล้วก็ทำแบนๆ
แล้วก็
ไอ้บัวเบิ่งยาลูกเด้อ
อัน นี้จำไหนได้นี่ <laughs> จำไหนได้นี่เอาปั้น
ไอ้บัวเบิ่งยาก่อน บ่แม่นบ่แม่นใบบัวน้ำมันมันน้ำมันนั่นน่ะ
อยากให้ดู
แล้วเลยเหรอไปงานนี้
อีแม่เจ้า มุนเลย
เอานี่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 ปั้นเป็นฮะ
ย่า
บ่ปั่นก่อนปั่นก่อน
เอาปั้นดินเหนียวเล่นเอา
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นใบบัวบ่แม่น
อยากให้ดู
เออปั่นปั่นเออ
ปั้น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 
อืม
ปั้นปั้นปั้น
อืม เออผม
หอนบ่
ถึงผม
โอ้ได้ไงได้แล้ว
ปั่นกลมๆแหมเสร็จ
ปั้นกลมๆ
แล้วก็เอาใส่เฮ็ดขึ้นยาน่ะ
ใส่เหรอ
เดี๋ยวจะฟ้า
เนี่ยตักใส่
เฮ็ ดแบนๆก่อนเฮ็ดแบนๆ
ทำแบนๆ
หรอนี่เหรอ
ปั่นกลมๆเฮ็
นี่เหรอ
ดแล้วก็แล้วบีบบีบบีบ ให้มันแบน
เอาไส้ใส่นะลูกนะ
แบน เออ
ใส่
หยิบใส่
โอ้ยโอ้ยแต่ละคน
หยิบ
ไปเป็นจังไหนอากาศ
โอเค
อ่อนเออมาสอนลูกหน่อยอ่อนมุนอุดปุยเหรอ
มาแม่สิสอน
โอ้
น้องน้อย
ดีมากดีมาก
พ่อแล้วก็แบบนี้เหรอ
ฮะ
เหรอ
ไหน
เดี๋ยวแม่เช็ดมือกัน
เออนี่
ยากก็ทำไม่ค่อยเป็น
แล้วให้แม่มาสอน
เอามานี่แม่สิสอนใกล้ๆเลยแม่
เอาไหม
ไก่ไก่ไก่อะบัว เนี่ยจำนี้
โอ้ยใครหามันสิลงไปกินเนี่ย
บัวเอาขาเอาผู้รู้ออก
ไปดังตั้งพุ่นอ่อนไปดังตั้งพุ่น
เดี๋ยวได้แป๊บนึงบัวถอยออกมาก่อนแม่สิบอกบัวเบิ่งแม่เฮ็ดบัวถอยเอาช้อนมา
เอาแม่สิไปเฮ็ดนั่นอ่ะถอย
อยากมา
อุ้ยอุ้ย ยังไง
เละเบิดแล
อันนี้อย่าไปจับเด้อลูกอันนี้เป็นน้ำมันมือมันสิล้างบ่ออก
้วอบ เออ
ใจเย็นลูกใจเย็นเอ๊ะแม่ตอนยังว่าเอาช้อน
เออ
ปั้น
อืมเออ
เอาเบิ่งแม่เบิ่งแม่
อ่ะเบิ่งแม่แล้วแม่สิมาเฮ็ดอ่ะ
แม่หนูหมู่บ้านเป็น
นี่เนี่ยว่าตักใส่อย่าไปเฮ็ดให้แป้งมันล้นใส่
ขี้มูกสิผม
เออ
ปูหมอเป็นคนซิมเด้อ
เออ เอาเบิ่งแม่เฮ็ด
อบทำปูหมอเขาตัดเขาหรือตัดออกวะแม่มันจะเป็นวงกลม ตัดออก แม่นบ่
ตัด
ตัดเขาตัดไปเลย
ตัด ตัดนั่น
อ๋อมันจะเป็นวงกลมบ่
เอาเลย
ย่า
เฮ็ดหยัง
โอ้ทำไมมันเละไปเลยอะ
ย่าใส่อะไรอ่ะ
ใส่นั่นแหละลูก
อบอบอีหลายเฮ็ดหยังลูก มันคือเป็นจังซั่นล่ะลูกอบอบ
น้องน้อย
นะคะมันก็เริ่มจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
อุ้ย
สิเฮ็ดหยังอยู่นี่
อ่ะ
ฮะ
ได้สองอันอยู่
น้องสิเฮ็ดหยัง
พาดีหน่อยห่อขนม
เดี๋ยว อบใจเย็นอบใจเย็น
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งแม่นะเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งแม่
เบิ้งแมวให้
เบิ่งแม่ก่อน
อย่าเล่นแป้งยาปูเหมาะสิกินบ่แซ่บ
เต็มมือเลยลูกสาวข่อย
เอาออกกันลูกเอานี่เอามือมาเดี๋ยวเอาอบเบิ้งแม่
เอาเบิ่งแม่ลูกเบิ่งแม่เบิ่งแม่เบิ่งแม่เด้อ
อบเบิ้งแม่ก่อน
อ่ะ look at mama
พ่อไปดูนะ
เออ
บัวหันมาเบิ้งแม่ก่อนนี่หมุน
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาหมุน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 เอาหมุนหมุนขึ้นมาแล้วเอา
อบเบิ้ง หมุน
ไหน
หมุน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 
อันนี้แม่ให้เอาอบเอาสำนีเอาอบหมุนอบอย่าไปจิบเลยนั่นเล่นเอาอบหมุน
เอาหมุนหมุน เอาหมุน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 ก่อนเอาหมุนหมุนหมุน
หมุนเหมือนแม่ ทีนี้พอไ
อบบ่ได้หมุนนั่นน่ะ
โอ้
ด้
เบิ่ง
ตก
วงกลมยัง
เบิ่งก่อนอ่ะเบิ่งมันกลมบ่นั่นน่ะ
ตก
เราเป็นหยังตามจินตนาการ
เอาหมุนหมุนหมุน
เย้
เย้
อ้าวบัวตัวนี้
ลูกสาวข่อยไหม
หมุนก่อนหมุนก่อนหมุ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 นเป็นวงกลมเอามือหมุนุ
เอาหมุนก่อนหมุนก่อน เอาหมุนหมุนหมุนหม นเอามือหมุนไหม
น้ำลายไหล
ขนมเตก
อบดู
เดี๋ยวนี้ไปเลย
แล้วทีนี้กดลง กดลง
กดลง
กดเอาวางไว้ตรงกลางมือ
แล้วก็กดลง
อบดูอบเบิ้ง
เอานี่เดี๋ยวเบิ้งแม่เบิ้งแม่อบเบิ้ง
อบมันบ่ได้เบิ้งอ่อน
เดี๋ยวคนเล่นแป้ง
โหให้ลูกเทศตามกระบวนการแน่เลย
อ่ะนี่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 
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งอ่ะย่าให้
อ่ะหมุน
อ่ะตีตีตีให้ตีตี
อยากให้ดู แม่ให้ดู
อุ้ยแป้งมันแตก
ตีตีให้แบน
พ่อให้ดู
อ่ะตีตี
แป้งมันแตก
เย้
เย่ very good
บัวเดี๋ยวบัวอย่าพึ่งอู้บัวเคยเป็นวะ
โอ้ บัวเก่งเลยนะเออ
บวก ฉลาดนั่น
เออ
อุ้ยเก่งเก่งเก่ง
เออเก่งเก่งเก่งเก
อย่าพึ่งบีบัว่ให้จังสิบีบัวให้จังสิบีบเข่าพี่บัวบีบเข่า
ง อ่ะ บีบเข่า
บ่ต้องเอาแป้งมาใส่ลูกพ่อให้ใส่แผ่นเดียวพี่บัวก็บีบเข่านี่ไหม
เออ เครียดแล้วเครียด
โอ้
นี่ไหม
แล้วเครียดแล้ว
ไปทางไหนเนี่ยไปโต๊ะ
เครียดแล้ว
มามานี่แม่ให้ถ่ายละ
เลย
เครียดแล้ว
มานี่มาแม่ให้ถ่ายมาอีหลามานั่งข้างแม่มา อีหลามาหาแม่มา อุ้ยน้องน้อยเฮ็ดถอนหัวเลยบ่ลูกขนมหมกได้ละบัวที่นี่บัวเอาใส่นี้เอาบัวมาใส่บัวมาใส่แปะเอามาใส่นี้
ลูกสาว เออ เอาใส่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 นี่ใส่นี่
เอาก่อนกลมมาพี่บัวมา
เอาอบมาอบมา
ของพี่บัวอยู่ใส่เมื่อกี้
นั่นอยู่กับอบอบเอาไปแล้ว
ที่นี่พี่บัวเบิ่งเด้อ
อ่ะเดี๋ยวก็อบอ่ะใส่
อบต้องใส่ใส่ก่อนที่จริงมันต้องทาน้ำมัน
อ่ะให้ใส่เพิ่ม
โอเคจะก็
ก่อนจักหน่อยนึง
เออถ้าน้ำมันมาให้มันติดเออ
ใช้
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
อ่ะใส่ใส่
อยากไปดู
ใส่ใส่ยัง
บีบ
ใส่ใส่ไป
บีบ โอเค
อบเดี๋ยวใส่ใส่ก่อนแป๊บนึง
แม่
เอาใส่ใส่อบ
เอาบัวเบิ้งแม่เฮ็ดให้เบิ้ง
เออ
ใช่ใช่
เออใส่ใส่แล้ว
นี่เอาวางปุ๊บ
เออ
ปุ๊บ
อันนี้ไปเหรอ
ปุ๊บแม่เฮ็ดบ่งามว่ะ
แม่ก็ตอบไม่เป็นเหมือน
นี
มันก็ตา
กัน
่ได้แล้ว
มเกรดตามหน้าตาละ
แล้วก็บีบเข้าไป
สอนสอนสอน่
นี
นี่
ลาเบิ้ง
โอ้
ว้าว
very good อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น
ปล่อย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 
แม่เคยดู
อบอย่าแย่งแม่อบขอแม่ดีๆอบขอแม่
ว้าว ว้าว
พ่อเคยดูแม่
ดีๆค่ะแม่ให้
ว้าวเครียดละเครียดละ
อบอย่าเครียดโอ
พ่อเคยดู
ว้าว
เคโอเคโอเคโอเคอ่ะอบอาเสร็จแล้วของฝีมืออบนะเอาวางไว้ลูกวางไว้อบวางไว้ในจานเดี๋ยวแม่หาจานให้
very good
โอ้
ว้า
หนูบ้านแมงขี้ก็ได้
ว มันเป็นขี้
เอาปั้นให้น้องหน่อยลูกปั้นให้น้องหน่อย
มันเป็นขี้
อ่ะพี่บัวเถอะไปแม่จะสอนอบอบจะได้ใจเย็นอบอารมณ์ร้อนเหลือเกินไปเถอะไป
เออ นักเลงเลย
หนูอยากเอามันอบอ่ะ
แม่จะสอนพี่บัวเถอะไปเดี๋ยวแม่จะได้จัดการน้องได้
เฮ็ดมาถึงใจดี
หนูอยากทำกับมัน
ถ้าทำไม่ถูกใจดีหน้าบูดเลยนะครับ
อุ้ยเปิดทำไมยังไม่สุกเลยหญิง อ่ะดูแม่ทำให้อีกอุ้ยแป้งมันแตก
เราเบิ้งเบิ้งหญิงเบิ้งเบิ้งแม่เฮ็ดอะหญิง
โอ้
หญิงอบ
จอมทำไล่ล่ะ
เครียดเครียดเห็นไหม
เอาโอเบอร์
เดี๋ยวก่อนยา
เครียดเห็นไหมไอ้พี่น้อง
สงสารปูเหมาะจัง
แม่
จ้ะกระดูก
ดู
เออ
บีบคอบีบนี้
เออ เออบีบบีบ
เนื้อทางเด็กปูหมอ
เออหนูอยากทำแบบนั้นบ่
เออ
โอเคโอ๊คทำได้
บีบโอเค
เออโอเค
หนูอยากปั้นแป้งโดแล้วนั่นไม่ใช่ไอ้นี่ละ
แม่เป็นดู
เออปั้นแป้งโด
เอาทรายของดูเลยบ้านเด็กนี้
เออหนูปั้นเลยค่ะโอเคโอเคหนูอยากทำแบบนั้นเหรอคะ
ใช่
โอ้พอแล้วหนูอย่าไปเยอะสิพอแล้วลูก
อย่าไปเยอะแค่นี้ก็ปั้น
หนูอย่าเอาไปเยอะสิลูก มันแตกเลยแม่ทำบาง
พอดู ไม่แตกแค่นี้ก็ปั้น
แม่ทำแตก
แม่หนูปั้นแล้ว
ฮะ
นี่
โอ้ very good
น้องหน่อยจะรักกิน ไปเอาจานมาลูก
แม่ก็
ใครบ้างทำขนมอร่อยจัง
เอาให้ลูกพับพับอันนี้อ่อน ให้ลูกพับพับอันไหนแหม พับให้อบพับไหม
ใบตองหรือหลายจนเอามา
เอาบัวใส่จาน
ให้อบพับอันไหนแหม
โอเค
โอบเอาทับกล้วยโอบทับกล้วยโอบเอาของมาใส่
เอาพับพับแล้ว เอาพับพับพับ
โอเคอ่ะพับลงอ่ะอะไรลูกตามจินตนาการ
อ้าว อ้าว หยุมลูกหยุมหยุม
เออโอเค
โอเคเอาใส่ดิใส่ดิ
สรุปเอ้า ผู้ใดเอาของแม่ไปก่อนนึง
เอาใส่เลย
เอาใส่หม้อหนึ่งเอา
อันนี้เขาเรียกขนมขยำมะพร้าว
ว้าว very good
ฮะ
ยอด
เนาะ
ขี้มือ
ขนมขยำมะพร้าวอะไรนะ
ขนมขี้มือ
ไม่ต้องเป็นขนมอบหรอก
เบิ่งว่าแม่เบิ่งสภาพ
มุนอุยปุยมัน
เอาไปให้ยาทวดกินด้วยนะ
อู้เช็ดน้ำมูกอีก สูตรนี่มันนัวนักนะ
ขนม ขยำ
บ่ต้องใส่เกลือ
เทิง
มะพร้าว
เด้อ
บ่เทิงใส่บักพร้าวเทิงใส่อันขี้มูกเนาะ สูตรนี้
ขนมขยำมะพร้าว
ย่า
เก่งๆลูกเก่งๆปั่นเลยปั่นปั่นเป็น
มาหนู
ไอ้บัวใส่นี่อ่อนให้ลูกใส่นี่นะไอ้บัวใส่นี่นะ
ยังกับปั่น อาบัวเอามาใส่แม่เฮ็ดให้อาบัวก่อนหน่อยบัวมา
เออบัวก่อนนะมาใส่
เอาก็สองอัน
เออ เอาพับพับ
ใหญ่ไป อาบัวพับเข้า
พับพับ
เดี๋ยวเขาดีใจ
มันไม่พอดี
พอแล้วพอแล้ว
เขาดีใจ
เราอยากเข้า
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนใบตองให้ใหม่ก่อน
เขาดีใจแห้ง ที่เขาได้ทำขนม
อาบัวใส่ลงมา เปลี่ยนใหม่ค่ะ
บีบปั๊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 บปิ๊ก
บัวใส่หนังก่อนว่า น้ำมันนะ
จิ๊กจิ๊ก
จิตใจยังได้หรูเอาน้ำมันจุ่มจนเหยื่อเบิดหรอ อ่ะได้อยู่ไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้อ่ะ
แม่
อ่ะ
พับข้าว
อีหยังแต่
พับเขา
ขับข้าว
เช็ดไป
เออพับข้าวเดี๋ยวจับไว้แล้วทีนี้เราพี่ว่าเบิ้งปลายก่อนอย่าเพิ่งใจห้อน
เออพับเขาพับเขา
พับเขาสิพี่ว่าเบิ้งแม่
เอา
แล้วก็พับเขาสิ แล้วก็ซ่อนปลาย
เอามาใส่
very good แม่เห็นงามอุ้ยของพี่บัวลูกของพี่บัวตัวนี้เอาว่างเอาว่างเอาว่าง
เอา อบ อบเอาใส่อบ
ขยำ
ใจเย็น
เอ
ขยำโอ้
โอ้
อ
ขยำขยำ
สูตรนี่มันแซ
เฮ้ย่เนาะ
บ พอจัดไหมนะ
ขนมไม่มีค่ะขนมหมกเป็นแต่ขนมขยำมะพร้าว
ขนมโยน
ขยำเลย
แล้วเรามาดูรอ
ขนมขนมใครจะ
อันนี้ขนม
ดูตอนจบนะครับจะเป็นยังไงพี่น้อง
อุ้ยดูกิม
อุ้ย กลับมาแล้วครับ
อันนี้ก่อนนี้กิม
ขนมสุกแล้วครับ ขนมสุกแล้ว เป็นยังไงแซ่บบ่
แซ่บ
อบแซ่บบ่ อบมากินมึงอ่ะ อบกินมึง
ก็ว่าจะติด
อบมากินดอก บัวบานแซ่บบ่ลูก
แซ่บ
โอ้ยเรียบร้อยครับ ขนม ที่เด็กช่วยกันทำ ครับข้ามคืนข้ามวันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยและตับยังพอนะ ฮะ
แกงตำเครื่อง
ฮะ
ทำแกง
แกงอีหยัง
แกงบักฟัก
แต่บ่ฟัก
มาฟัก